สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนาที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันที่ 25 ตุลาคม 2567 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ วันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา ผลรางวัลออกไปที่ 183362 เบิ้ลมาอีกแล้วครับนะ มาเลขเบิ้ลอีกแล้ว เลขของเรานะครับ 8 กับ 2 นะครับ ให้เด่นที่ 8 กับ 2 มาครับเพราะตัวเด่นนะครับนะ2ตัวเดียวนะครับ จับคู่ ใกล้เคียงครับ 27 28 ขาด 26 นะครับนะ มีก็มี 6 อยู่ ในสูตรก็มีนะครับนะ คือสูตรมันมีแต่ว่าแอดจับพลาดเองนะครับ รอบที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเลขมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยต้องตัดใจนะครับ ระหว่าง 26 กับ 27 นะครับ เลือก 27 นะครับ ออกไปที่ 62 นะครับ เลือกแม่นจริงๆนะครับ เลือกตัวผิดนะครับนะมาดูกันต่อเลยครับสำหรับวันที่ 25 ตุลาคม 2017 สูตรนี้นะครับ ที่แอดบอกว่าน่าจะต้องมาก็มาจริงนะครับมาที่เลข 2 นะครับสูตรนี้นะครับเมื่อที่ผ่านมาคือสูตรนี้ผิดนะครับเนี่ยครับหาตัวสาเหตุที่ทำให้ผิดได้แล้วครับนะ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ชนมาที่ 6 นะครับนะมาที่ 6 กับสูตร 2 ตัวมาตัวนะครับ 2 กับ 0 นะครับที่แอดบอกว่าขนาด 2 ตัวยังเลือกไม่ถูกนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับก็ยังเดินดีอยู่นะครับวันที่ผ่านมาถ้าจับคู่ฝั่งนี้ก็จะได้แค่นี่แหละครับ6ชุดเองนะครับนะ6 2นะครับ ถ้าท่านที่เลือกหรือนำสูตรไปดัดแปลงนะครับ ปรับปรุงนะครับก็จะได้นะครับสำหรับแอดก็จับยังไม่แม่นนะครับนะรอบนี้นะครับ เลขจะเป็นเลขที่ใกล้เคียงกันมากนะครับนะสูตร 4 ตัวนะครับ 5 6 8 0 นะครับจะเห็นว่าตัวข้างหลังในเดินมา 4 งวดนะครับ 1 8 2งวดนี้ก็ต้อง0นะครับนะถ้าจะเดินแบบนี้นะครับ เพิ่มมาชนกับเลขฝั่งนี้เรา 2 ตัวนะครับ ชนที่เลข0นะครับถ้าเอา2 0นี้มาชนกันนะครับชนที่เลข0งวดนี้ ถ้าจะชนในสูตรนี้นะครับ5 6 7 7 8 9 แล้วก็9 0 1นะครับ มันก็จะชนกันอยู่ 2 ตัวที่ 9 กับ 7เนี่ยนะครับนะถ้าจะเด่นในสูตรนี้นะครับ ถ้าจะเด่นในสูตรนี้เดี๋ยวแอดจะมีสูตรอื่นมาชนให้ดูนะครับ สูตรนี้ก็คือถ้าจับเด่นรอบนี้จะนำเป็นตารางให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็มีชนเด่นมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับนะ ถ้า เอาจากที่เห็นในรูปก็คือ 21 ตุลาเนี่ยครับ เนื่องจาก2สูตรนี้มันผิดนะครับนะชน มาที่5นะครับ5ก็ไม่มานะครับนะ กระโดดมาอยู่ข้างหน้านะครับ5 6 7ตัวนี้ชน6เข้าอยู่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้นะครับ9 0 1 7 8 9 5 6 7นะมันชนค่อนข้างกระจายนะครับ ถ้าชนใน2สูตรก็คือนี่ครับ9นี่ครับแอดถึงให้9มานะครับกับ7นะครับ7 7 9กับ7ถ้าจะชนในสูตรนี้นะครับ ก็คือสูตรเดียวกันนะครับ สูตรนี้นะครับ โทษทีครับไม่ใช่สูตรเดียวกันเพียงแต่ว่า นำตัวเลขมาลงแล้วมันเป็นตัวเลขกลุ่มเดียวกันนะครับ มันคนละสูตรกันนะครับ สูตรนี้คือสูตรนี้สูตรเดียวกันนะครับเนี่ยสูตร901กับ901คือตัวนี้นะครับ901กับ7เป็น9สูตรเดียวกันนะครับแต่567เนี่ย เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ แต่ก็มาชนที่เลขตัวเดียวกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็จะเห็นชนเด่นไปที่9กับ7มาลองดูสถิตินะครับ รอบนี้มาช้าเนื่องจากแอดเพิ่งเดินทางกลับ มาจากกทมนะครับนะก็เลย รีบ สรุปมาให้ดูนะครับนะเผื่อ ท่านใดคอยติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับนะ ก็จะไปเร็วหน่อยนะครับ ถ้าชนในสูตรนะครับ3สูตรเนี่ย มันก็จะชนเด่นประมาณนี้ครับนะมา9ชน9นะครับชนเยอะที่สุดนะครับ9 0 0นะครับ9 0ก็มาที่96ตัวนี้ชน8 8ทะลุอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ3ตัวชนหมดเลยนะครับ วันที่30ชน1เยอะเยอะหน่อยนะครับนะ2ตัวนะครับ ก็มา1 1 1นะครับ2เนี่ย ตุลานะครับ2ตุลาก็ชนไปที่ เยอะสุดก็คือ0กับ8นะครับนะ เรานี้มาทั้ง2ตัวนะครับตัวชน วันที่4ชน เยอะหน่อยก็เป็นเลข9นะครับนะ2ตัวชน2สูตรนะครับ ก็มาที่96นะครับ96นะครับ อันนี้ชน4ทะลุโอเคครับ มา4แล้วครับ40ตรงนี้ชน3กับ5นะครับเยอะหน่อยนะครับนะ3 3 4 5 4 5นะครับก็3 4 5เลยนะครับนะ ก็มา2ตัวนะครับ รอบนี้มา3ตัวถ้าเอาตัวชนทั้งหมดนะครับนะชนแบบละเอียดเนี่ยมาทั้ง3 4 5นะครับ วันที่11 วันที่11ชน2ทะลุนะครับนะ2กับ3นะครับวันที่92นะครับ จะเห็นว่าเลขลาวพัฒนาก็จะมากลุ่มเดิมนะครับนะนี่ครับวันที่18 4 4กับ6นะครับ4กับ6ชนทะลุ4 6นะครับ6ไม่มานะครับมาที่เลข4วันนี้มาที่เลข4นะครับก็ มีชนแล้วก็ไม่เข้าก็มีนะครับเนี่ยอย่างเช่นเพราะสูตรมันผิดนะครับที่ไม่เข้าเพราะสูตรผิดนะครับ ก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่า ก็น่าจะเด่นอยู่ประมาณนี้นะครับ9กับ7มาดูสูตรนี้ครับ นี่ที่ชนตัวเดียวนะครับ ไม่ชนจับคู่เข้าค่อนข้างดีนะครับสูตรนี้ นะครับที่ก็ที่ไรมาให้ดูตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ของที่23นะครับ นี่นะครับชนมาก็ ไปเรื่อยนะครับเร็วหน่อยนะครับนะ มาด้วยตัวนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวอีกนิดนึงครับ จะบอกว่าชนแล้วมาทุกครั้งก็ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเนื่องจากสูตรมันผิดนะครับ มีสูตรผิดเนี่ยมันก็จะชนแล้วไม่มานะครับนะเนี่ยชน8กับ6นะครับ8กับ6ก็มาแค่6มานะครับเนี่ยแบบนี้นะครับคือสูตรนี้มันผิดนะครับ สูตรนี้ผิดนะครับนะสูตรนี้ก็ผิดนะครับเนี่ยชนกันก็คือไม่มาเลยนะครับเพราะสูตรมันผิดนะครับ เดี๋ยวนี้ชน4นะครับก็4 4นี่คือเลข2ตัวนะครับไม่ใช่ว่าชน ไม่ใช่ว่าจับคู่ชนนะครับชนจะมาตัวกลางนี้นะครับนะนี่นะครับ ชน2นะครับ2ไม่มานะครับเนี่ยสูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันนะครับชน2 2ไม่มา ชน2กับ7ก็ไม่มาครับไม่จะผิดทั้งคู่นะครับ2สูตรนี้ รอบนี้ชน4นะครับเนี่ย4มาก็มาชน4กับฝั่งนี้ด้วยนะครับนะก็เป็น มาที่48นะครับ84รอบนี้ชนอันนี้ไม่ชนนะครับพอไม่ชนจับคู่นะครับ มาที่92นะครับฝั่งนี้มี6นะครับ รอบนี้สูตรนี้ผิดนะครับ2ตัวผิด2ตัวมาตัวผิด รอบนี้ชน8นะครับมาที่98รอบนี้ชน3ตัวนะครับนะสูตรนี้ชนกันนะครับ398 389มาที่เลข9นะครับ97นะครับ สูตรนี้ผิดนะครับ วันที่18 6 7 9 1ชนกับ372ตรงนี้ชนตัวเดียวชน7นะครับมาที่07นะครับก็จะเห็นว่า ชนแล้วไม่มาก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะมาทุกครั้งนะครับ ตามสถิติตัวเลขนะครับนะมีถูกมีผิด ก็เลยให้เป็นแนวทางครับไม่ใช่ว่าโอ้โหชนเด่นเหลือตัวเดียวจะต้องทุ่มตัวเดียว ก็ ไม่ได้เสมอไปนะครับถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งผิดก็คงไม่มานะครับ ว่าด้วยสูตรนี้เลยว่าครับ ที่ผ่านมา3 4 8ชน3ตัวนะครับที่แอดบอกว่าจะต้องมาตัวหนึ่งนะครับนะก็มาที่8 9นะครับฝั่งนี้4 2สูตรตรงนี้เดินค่อนข้างดีแล้วนะครับแต่ก็ ให้ดูเป็นสถิตินะครับ เข้ามา ก็หลายงวดยาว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 ละมันก็จะมีมาหลุดนะครับนะนี่นะครับ แต่สถิติ1 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8หลุดครั้งหนึ่ง แล้วก็มีหลุดติดต่อกันด้วยนะครับนะไม่ใช่ว่าไม่หลุด เรามีสถิติ1 2 3วันนี้คู่ที่4น่าจะพอ เชื่อถือได้อยู่นะครับนะงวดที่4เองไม่น่าจะผิดเร็วขนาดนั้นนะครับ แต่มาดูเลขที่สนใจตัวนี้2ตัวนะครับเพื่อต้องการหาเลขเด่นนะครับเมื่อที่ผ่านมาชน ตัวนี้ชน2ตัวเดียวนะครับมาที่62นะครับ เลขกลุ่มนี้มันจับคู่กันมานะครับ จับคู่กันมา งวดนี้นะครับมันก็เป็นเลขกลุ่มเดิมเกือบกลุ่มเดิมๆนะครับนะเนี่ยนะครับ2020นะครับเนี่ย261ก็เป็นเลข ตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับกลุ่มเดิม แต่เลขฝั่งนี้ที่ชนชน6นะครับนะ ตรงนี้กลับมาชน6นะครับตัวกลางนะครับนะ ก็ให้เด่นที่6นะครับถ้าพิจารณาจาก2สูตร ที่เอามาชนนะครับชน6ตัวนี้ชน6นะครับ ตัวนี้ชน9กับ7นะครับ ตัวเลขมันก็จะในกลุ่ม ประมาณนี้แหละครับนะ รอบนี้แอดก็เลยจะจับ คู่ชนนะครับ มารวดเร็วแล้วนะครับนะ อาจจะชนให้5 6 7นะครับเพราะมันมี6ครับสูตรมี6มาชน6ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ6เลขฝั่งนี้ก็ชน9นะครับ ชน9 9กับ7เนี่ยครับ5 6 7เนี่ยมันอยู่ในกลุ่ม ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลขฝั่งนี้ชน0นะครับ ก็เลยจะจับมาแบบนี้นะครับถ้าท่านใดชอบแบบสูตรเดิมนะครับก็ลองดูนะครับอย่างเช่น ตัวนี้นะครับเนี่ย คิดว่า2ตัวนี้มาตัวนะครับจับมาเลยครับนะ ท่านชอบหลักไหนนะครับ ท่านชอบมาที่5 6 7ท่านก็มาจับนี่เลยครับนะ52 52 62 72นะครับ มันก็จะติดกลุ่มเดิมนะครับนะเนี่ย6 2 6 2 7 2 8อะไรประมาณนี้นะครับนะเนี่ยนะครับ2 6 2 7 2 8 2 9เนี่ยครับ20นะครับถ้าท่านต้องการเลข ใกล้เคียงก็คือเลข9นะครับนะ ก็มานี่ครับ29 20 21นะครับนะมันก็จะได้เลขตัวเลข ที่น้อยชุดลงมานะครับมันก็จะเด่นอยู่ในกลุ่มนี้นะครับสำหรับสูตร มันเป็นเลข กลุ่มใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาสถิติ ตัวเลขที่ออกนะครับ มันก็จะออกกลุ่มเดิมนะครับเนี่ย8 9 2 9เนี่ยมา6 2กับหัวกับหางกันเองครับนะเนี่ย7 9ก็07นะครับเนี่ย41นะครับกลุ่มใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย นะครับ สถิตินะครับเนี่ยครับ89 96 92เนี่ยครับเนี่ย แอดว่ามันน่าจะออกในกลุ่มประมาณนี้นะครับนะตัวเลขเนี่ยนี่ครับ89เนี่ย มันเป็นเลขกลุ่มใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย890เนี่ยครับ ก็ พูดไปก็เยอะนะครับเสียเวลา12 นาทีแล้วครับแป๊บเดียว จับคู่เลยครับ ลาวพัฒนาวันที่ 15 ตุลาคมนะครับแอดใช้สูตร 901 ชนกับ 567 นะครับ ชนเด่นที่ 6 นะครับ ถ้าเด่นในกลุ่มก็จะมีชน 0 กับ 6 เนี่ยนะครับนะ 95 96 97 05 06 07 15 16 17จริงๆนะครับเลขไหลนะครับก็ยังมานะครับ6 4 6 8นะครับงวดที่ผ่านมามาที่เลข6นะครับ62นะครับ กลุ่มเลขไหลนะครับ รอบนี้ก็ติด ถ้าจะเอากลุ่มเลขนี้นะครับติดค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ ติด6นะครับติด กลุ่มเลข6นะครับนะ เนี่ยนะครับ จริงๆแต้ม มาตัวนี้นะครับนะแต่ท่านใดที่ชอบที่ประมาณนี้ครับนะ96 97เนี่ยนะครับ ก็จับคู่มานะครับ รอบนี้แอปให้เด่น ใน9ชุดนี้คือตามนี้นะครับ ส่วนตัดเล่น6ชุดนะครับนี่เอาที่ชอบนะครับ ลาวพัฒนาวันที่25ตุลาคมครับวิ่ง6รองไปที่0นะครับจริงๆคือ นี่คือสูตรที่2 0เราต้องเลือกเอาตัวหนึ่งนะครับนะ ระหว่าง2กับ0นะครับแอดก็เลยเลือกที่0นะครับเนื่องจากไม่มีชน0ฝั่งนี้นะครับแต่ก็อาจจะ ไม่มาก็ได้นะครับนะ2กับ0เนี่ยนะครับนะ เลือกที่0มานะครับแต่อีกสูตรนึงคือที่แอดบอกว่าเด่น9นะครับนะ นี่ครับ2ตัวฝั่งนี้นะครับ9กับ7จะเห็นว่าจับคู่มันก็เลยมี9เยอะหน่อยนะครับนะ แอดตัดมาที่95 97 60นะครับชอบ94แล้วก็29นะครับนะ คิดว่ามันจะกลับหัวกันมาไหมครับนะ นี่ครับ6292เนี่ยครับนะ เลขลาวพัฒนาเนี่ยมันจะออกกลุ่มเดิมไหมนะครับเนี่ยครับ ถ้า2มานะครับนะ2กับ0เนี่ยครับหรือท่านใดชอบใน0แต่จับมาทางนี้ก็ได้นะครับนะ07 08 09เนี่ยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ชอบมาฝั่งนี้นะครับ05 06 07ก็เลยตัดคู่มาประมาณนี้นะครับ บางท่านถามว่า9อันนี้ครับ2ตัวเนี่ย40กับ94มาจากไหนนะครับก็มันเด่น9อยู่แล้วนะครับนะ4 4เนี่ยมันมีบางสูตรที่มันได้มา4 5 6นะครับชนกันก็ประมาณ 4 สูตรเหมือนกันนะครับนะชน 4 5 6 เนี่ย มันก็มีติด 4 มานะครับ 4 5 6 เนี่ย เลข 3 ตัวนี้นะครับ แอดก็เลยจับ 4 เข้ามาด้วยนะครับนะ จับเป็นตัวกันไว้นะครับ โอ้โหวันนี้ใช้เวลาเยอะนะครับ สรุปเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า หวยมันสูตรมันยังเดินดีอยู่นะครับ แต่แอดจับผิดก็เผื่อ FC บางท่านจะนำตัวเลข ไปจับคู่เองนะครับนะเผื่อจะเป็นความโชคดีของท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ คอยติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ